ไพ่ยมทูตบทที่เจ็ดสิบห้าใจดำมืออำมหิตความเงียบวังเวงครอบงำปากถ้ำไปเวลาเนิ่นนานปะผาขิบหวยไงจึงแค่หัวเราะกล่าวขึ้นก่อน โอจนโอหังเกินไปแล้วมาดพอมันกล่าวดังนั้นแต่ยังคงไม่กล้าเคลื่อนเท้าก้าวเข้าไปในถ้ำปอกเทนล่างจึงแค่หัวเราะเย้ยหยันพางกล่าว ไงจูยังกล้าเข้าไปอีก ปะผาขิบหวยไงแผดหัวเราะพังตวาด มีที่ใดไม่กล้า อย่างนั้นเชิญปะผาขิบหวยไงที่ขายขี่เสือยากจะลง หากไม่ไปเสียหน้าจนเสื่อมเกียรติหากเข้าไปสำนึกตัวว่าอาจมีฝีมือด้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามถูกมันฟาดกระเด็นออกมาให้อัปยศก็ได้ยามนั้นจึงยืนงงงันไม่กล้าสืบเท้าเข้าไปเนิ่นนานให้ดังจะได้แค่เสียงตวาด ผู้อาศัยอยู่ในถ้ำไปสหายทิศทางใดกันแน่ ทันใดนั้นมีเสียงเยียบเย็นชาแววออกมาจากในถ้ำ อย่าได้ปิดทองใส่หน้าไปเลยผู้ใดเป็นสหายของท่าน มกผาขิบหวยไงตวาดถาม อย่างนั้นท่านเป็นใคร ท่านสนใจใหญ่ว่าเราเป็นผู้ใด เฮ้ยใหญ่ไม่กล้าออกมาเผชิญหน้าสักครา ท่านไม่คู่ควร ผู้ใดจึงคู่ควร ผู้มีพลังฝีมือเหนือกว่าเรา อย่างนั้นท่านเข้าใจฝีมือท่านเป็นเลิศในแผ่นดินหาผู้ทัดเทียมไม่ได้แล้ว ใช่ ท่านกล้าเข้ามาพวกมันก็เป็นตัวอย่างของท่านคุยโอจนโอหัง ฮ่าฮ่าฮ่ามิเชื่อลองเข้ามาดูเป็นไร ผมหาขิบหวยไงแผดหูรอดและตวาดท่านเข้าใจเราไม่กล้าฝ่ายตรงข้ามไม่ตอบโต้อีกผมหาขิบหวยไงไม่อาจอดกั้นได้อีกแล้วเก่งกำลังใส่สองฝ่ามือเตรียมพร้อมอยู่เต็มที่ย่างเข้าไปถ้ำชัดช้าความตื่นเต้นอุบัติขึ้นอีกคราเสียงฝีเท้าแผ่วเบาที่ดังคล้ายไปเสียงมรณะครอบงำจิตใจทุกผู้คน ทันใดมีเสียงตวาดก้องดังขึ้นจากนั้นเสียงของผาขิบหวยไงตวาดรับฝ่ามือเสียงเย็นชาตวาดสวนคำครานออกไปเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวและแล้วคืนสู่ความเงียบวังเวงอีกครา ทันใดนั้นเงาร่างสายหนึ่งถลาเซออกมาเมื่อแลเห็นชัดตาทั้งแต่เสปักและปกเถนล่างต่างใจทานด้วยความหวาดหวั่นและเห็นมุผาขิบหวยไงหน้าเผือดขาวมือซ้ายกดอยู่ที่ทรวงอกถลาโซเซออกมาขายดังบาดเจ็บสาหัสแล้วปกเถนล่างผสึกเข้าขวางทางไว้ถามเสียงเย็นชาไงจูเห็นกระไดบ้าง มุผาขิบหวยไงแค่นเสียง ท่านเข้าไปดูเองก็แล้วกันจบคำวิ่งปราประหลาดออกไปทิ้งองครักษ์ทั้งสองของมันโดยไม่ใยดีปอกเทนล่างพันตวาเสียงเกลี้ยกราดหยุดไว้ปกผาขีบหวยไงถูกปกเทนล่างตวาดจนต้องหยุดลงโดยไม่รู้ตัวตอนนั้นปกเทนล่างพุ่งปราดเข้าขวางทางมันไว้อย่างว่องไว มกผาขีบหวยไงแค่นเสียงเย็นชา ไม่ทราบมีคำสั่งสอนใด เมื่อคู่ท่านไม่ใช่ถามฝีมือแต้ใส่ปักได้รับถ่ายทอดจากผู้ใด ใช่แล้ว ต้องการให้เราบอกแก่ท่านหรือไม่เชิญบอกมา บอกเถนลังสยะยิ้มกล่าวได้จากลู่ห่วงห่วงว่าอะไร ผมขาขีบหวยไงดองโพงหน้าเปลี่ยนสีไปอีกคราจับตาคมวาวมองหน้าใต้สปักแน่วนิ่งแล้วตวาดถามเป็นความจริงหรือไม่ เป็นความจริงนางอยู่ที่ใดตายแล้วตายแล้วตายอย่างไรขณะแต้เสปักจะตอบปกเถนล่างเสียยิ้มชิงกล่าวขึ้นก่อน เราทำร้ายนางตายไปเอง ท่านถูกแล้วเราทำร้ายนางตายไป ท่านจะล้างแค้นแทนนางหรือไม่ ล้างแค้นท่านรู้จักเราเป็นผู้ใดแล้วปกเถนล่างแค่นร่อเย้ยหยันพางกล่าว ตอนท่านถามแต้เสปักได้ดักวิชาบูจากผู้ใดแล้วก็เดาออกว่าท่านเป็นใครแล้วแต่เสปักพันนึกถึงคนผู้หนึ่งมาได้ขณะจะตวาดถามปกผาขีบหวยไงชิงถามขึ้นก่อน เราเป็นผู้ใด เตียใต้เกิงหรือเฮียของลู่ห่วงห่วง ถูกต้องแต่สปักพันตวาดสุดเสียง ท่านเป็นเตียใต้เกิงจริงๆ ถูกแล้ว เมื่อเช่นนั้นเป็นที่ผิดคาดหมายของแต้สปักอีกครานึกไม่ถึงมันผู้นี้จะเป็นเตียใต้กึ่งหรือเฮียลู่ห่วงได้จริงๆจึงกล่าวขึ้น ตอนนางตาย ตายเสียประเสริฐสุดนี่เป็นกรรมที่ตามสนองจบคำแผดหัวเราะด้วยความปิติแต่เป็นเสียงหัวเราะเสียดหูระคายใจยิ่งนักแต่สปักสิวไก่เฮือกหนึ่งไม่ทราบมันแผดหัวเราะด้วยความหมายใดทันใดได้คิดถึงเรื่องหนึ่งเพราะลู่หงห่วงลักบกเทียนล่าง เคยชี้ปลายจมูกเตียใต้กึ่งยามันไม่คู่ควรไปรักนางบัดนี้นางตายแล้วตายกับมือคนที่นางรักเหลือแต่ความสำนึกผิดให้กับเตียใต้กึ่งแต่แต่ปักได้คิดจึงกล่าวไป ตอนลู่หงห่วงตายต้องการให้ข้าพเจ้ามาบอกต่อกับท่าน นางว่าอะไร นางว่าขอให้เป็นชาติหน้าจะชดใช้ความผิดในชาตินี้แก่ท่าน เฮ้อเฮ้อเฮ้อนางกลับเป็นคนมีหัวใจได้จริงๆตายแล้วก็แล้วกันไปไม่เช่นนั้นเราจะต้องหานางมาสับเป็นหมื่นพันๆท่อนจะระบายความแค้นในอกเราออกได้ แต่แต่ปากโพ่งด้วยความตนก ว่ากระไรท่านจะสับนางเป็นหมื่นๆพันๆท่อน ถูกแล้ว เฮ้อหรือท่านไม่คิดล้างแค้นแทนนางล้างแค้นแล้วเหตุใดต้องล้างแค้นแทนนาง เฮ้ยนางไปซื้อมวยของท่าน ฮ่าฮ่าฮ่านางหยามน้ำใจของเราทำลายความรักของเราแต่นางก็ถูกผู้อื่นหยามทำลายเช่นกันนี่เป็นผลกรรมตามสนองที่สบใจเราอย่างยิ่งอยู่แล้ว ท่านแต่แต่ปากคุณเคืองจนตัวสาลิกลำคอติบตันพระหาขิบหวยไงจึงเย้ยหยัน เราเป็นไร ท่านไม่ใช่มนุษย์เลย ใช่เราไม่ใช่มนุษย์ที่นางทุ่มเทแก่เรามีเพียงแขนเราได้คืนความแค้นแก่นางมีที่ใดไม่ถูกต้อง ย่อมมีสักวันที่ข้าพเจ้าสังหารท่านสังเวยวิญญาณนาง ฮ่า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 พระหาขีบหวยไงแผดหัวเราะดังก้องแล้วเล่งฝีเท้าออกไปทันทีบอกเถนล่างรีบตวาด ช้าไว้ก่อนเป็นไร ท่านไม่ต้องการล้างแค้น ถูกแล้ว ท่านไม่ต้องการล้างแค้นแต่เรากลับไม่ต้องการให้ไงจูท่านไปโดยง่ายได้อย่างนี้ให้ ท่านต้องการอย่างไร ขอรับทราบสุดยอดฝีมือของไงจูอีกหลายกระบวนท่าดูเตียใต้กึ่งหน้าเปลี่ยนสีทันทีนึกไม่ถึงปกเถนล่างจะต่ำช้าสามานป่านนี้มาท้าทายยามที่มันบอบช้ำสาหัส ถ้าก็เป็นการประกาศจิตนาของปกเถนล่างต้องการสังหารมันแน่แท้แต่สปักนึกไม่ถึงปกเถนล่างจะมีความต่ำช้าจนสามานป่านนี้ความอำมหิตของจิตใจเป็นที่ผู้คนต้องวันวาดอย่างยิ่งเตียใต้กึงแผดหัวร่อกล่าว บอกเถนล่างท่านคิดจะกำจัดเราในตอนนี้ เพื่อหมายลดทอนศัตรูกล้าแข็งไปอีกสักผู้หนึ่ง ถูกแล้ว อย่างนั้นท่านลงมือมาดูบอกเถนล่างมีความอำมหิตต้องการกำจัดเตียใต้กึงอย่างแน่แท้ ไม่ว่าการกระทำครานี้จะถูกหรือผิดกำจัดศัตรูกล้าแข็งไปคนหนึ่งอย่างไรก็เป็นคุณประโยชน์ต่อมันใหญ่ดวงนักบอกเถนล่างเสิร์ฟเท้าหาเตียตะกึงอย่างเชื่องช้า ฝีมือของเจ้าสำนักกิมสีเมืองครานี้เป็นที่ผู้คนต้องเขียดแค้นอย่างยิ่งแต่สะบักถึงกับเห็นใจและประท้วงแทนเตียตะกึงมาทันทีจึงแค่นเสียงกล่าว เจ้าสำนักปกเทียนล่างหรือท่านไม่รู้จักกฎบูริมมิลงมือทำร้ายผู้บาดเจ็บสาหัส กฎนั้นเป็นกฎเราก็ทำเป็นเราก็ทำเตียไต้กึงท่านมอบชีวิตมาเถิดในเสียงตวาดพงปราเข้าใส่เตียไต้กึงพร้อมกับสะบัดมือขวาฟาดโจโจมด้วยความแข็งคล่องว่องไว แต่แต่ปักขุนแขนจนหน้าแปรเปลี่ยน เตียไต้กึงแผดหัวรอตวาด เราตอนนี้แม้บอบช้ำสาหัสแต่จะรับมือท่านสักหลายสิบกระบวนท่ายังไม่เป็นปัญหาใดๆในเสียงตวาดฟาดฝ่ามือออกต่อต้านกระบวนท่าหนึ่งความจริงพลังฝีมือของเตียไต้กึ่งเหนือกระปกเทล่างอยู่แล้วตอนนี้แม้บอบช้ำสาหัสแต่ยังคงลงมือรวดเร็วอย่างยิ่งฝ่ามือพอตีโต้ไปล่างถอยปาดไกลร่วมสองวาปกเทล่างแผดหัวร่อกล่าวพลังฝีมือของไงจูท่าน นับไปที่ผู้คนต้องเคารพนับถือยิ่งรับมือสักหลายฝ่ามือดูเถิดเสียงดังล่างพุ่งตามติดกระนำสามขบวนท่าซ้อนๆเป็นการซ้ำเติมที่กระเกลี้ยวอำมหิตยิ่งนัก บ่งบอกต้องการปิดชีวิตเตียไต้กึงอยู่แน่ชัดเตียไต้กึงจะโง่เขลาปานใดก็ต้องไม่ยอมมาสละชีวิตในตอนนี้เป็นแน่แท้ดังนั้นจึงแซงจู่โจมกระบวนท่าหนึ่งแล้วพุ่งกายขึ้นอากาศและเลี้ยวออกไปจากภูเขาจับจี้กกดังเหินบินบอกเถนล่างตวาดสุดเสียงไงจูท่านหนีรอดหรือไรร่างพุ่งตามไปดังสายฟ้าด้วยเจตนาไม่ยอมปล่อยไฟตรงข้ามเด็ดขาดพริบตาที่ร่างปกเถนล่างพุ่งพ้นเผินแต่จะปักพันตวาดกล้อง ปกเถนล่างท่านก็รับฝ่ามือข้าพเจ้าดูบ้างแต่จะปักตวาดพร้อมสะบัดมือฟาดเข้าใส่หน้าคุกคามปกเถนล่างที่กระโดดขึ้นอากาศต้องพุ่งปรากลับไปที่เดิมอีกคราปกเถนล่างคุณแขนจนขบเคี้ยวเขียวฟันคำรามแต่ใส่ปักหาที่ตายหรือใด เสียงดังมือระดมจู่โจมเข้าใส่แต้ใส่ปักโดยพลังหนักหน่วงดังมรสุมหลายขณะที่แต้ใส่ปักลงมือขัดขวางปกเถนล่างเตียเต้กึงก็พุ่งตัวปราปราดออกไปจนไกลหลายสิบวา หากไม่ใช่แต้เซปักลงมือขัดขวางทันท่วงทีมันยากยิ่งจะหนีความตายพ้นเป็นแน่ ทันใดเสียงเยียบเย็นชาแว่วมาจากในถ้ำ ยดมือมาดว่าเสียงแผ่วเบายิ่งแต่มีอำนาจเหลือที่จะทนทานคู่ต่อสู้ทั้งสองจึงพากันผิวกายถอยหลังทันทีเสียงเยียบเย็นชาดังขึ้นอีกครั้ง พวกท่านไม่ใช่มาเพราะของมีค่าหรือไม่ต้องการของนั้นแล้วแต่เสปักงุนงงวูบรีบกล่าวเสียงเย็นชาเจ้าสำนักหรือท่านก็ไม่กล้าเข้าไปเฮ้อหรือเด็กน้อยท่านกล้าไม่แน่นักอย่างนั้นเชิญเข้าไปได้ เฮ้อเฮ้อขอเพียงท่านกล้าแต่เสปักย่อมยินดีติดตามหลังเข้าไป อย่างนั้นทดลองดูปกเทนลังแค่หัวรอกขาดคำเดินตรงที่ปากถ้ำจริงๆทันใดบอเชียแขะที่ยืนอยู่ด้านข้างพันส่งเสียงขึ้นว่า เจ้าสำนักโปรดช้าก่อนปกเทนลังหยุดเท้าถามขึ้นเรื่องอันใด เจ้าสำนักมีศักดิ์สูงขายไม่ควรเข้าไปเสี่ยงอันตรายยังคงให้สิทธิ์เข้าไปเถิด